ไซส์เมื่อกี้นี้นี่ครึ่งโลนี่ใช้ระยะเวลาเลี้ยงนานไหมเจ๊
อันนี้สี่เดือนเนี่ย
สี่เดือน นี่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  สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของ
กลุ่มเกษตรกรบ้านแหลมยางอำเภอท่าตะโก
กลุ่มเกษตรกรบ้านแหลมยาง
จ้ะ
นะครับ เจที่จะพูดคุยกับผมคือ
นางเยาวลักษณ์เล็กวัฒนะชื่อเล่นชื่อเจยง
ครับผม ในโครงการนี้เป็นโครงการของทางสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับ
จ้ะ
ซึ่ง หลาย ๆ ท่านในที่นี้ได้รับการโอนหนี้
โอนนี่
อืมนะครับ แสดงว่าทุกท่านนี่เป็นหนี้กันหมดเลยหรือเปล่า
เป็นหนี้กันหมดทุกคนเลย
ด้วยความภูมิใจนะครับ
<laughs> ภูมิใจที่เป็นหนี้
ภูมิใจแต่ยังยิ้มได้ทุกคนเห็นไหมฮะ
เอา
เป็นหนี้เนื่องจากอะไร
เป็นหนี้จากการทำมาหากินเรื่องการเกษตรคือ
เรื่องเกษตร
เรื่องเกษตรกรทำนาไง
อ่า
มีมีน้ำท่วมภัยแล้งอะไรเงี้ยมันทำให้เราแย่เนาะ
อ่า อ๋อก็ก็คือเป็นเรื่อง
เป็นเรื่อง
เหมือนเหมือนเป็นเรื่องทั่วๆไปแล้วเดี๋ยวนี้เกษตรกรต้องจน
เออเป็นเรื่องทั่วๆไป จนเป็นหนี้
เออแต่ว่าภาครัฐก็ พยายามเข้ามาให้ความช่วยเหลือ
ใช่
นะครับ เราเข้าไปเริ่มต้นเป็นสมาชิกอะไรในกองทุนอะไรยังไงฮะ
เป็นสมาชิกกองทุนเป็นหนี้ที่ไปไม่ไหวไง
อืม อ่า ไม่ไหวแล้ว
เป็นหนี้ที่ไปไม่ไหวแล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวถามจำนวนเงินก่อน
เป็นหนี้เป็นหนี้ทั้งหมดเลย
อืม
ธนาคารกรุงไทย
ครับ
ล้านเก้าธกส
ธกสด้วย เท่าไหร่
ล้านเก้าเหมือนกัน
ก็เอาเลขกลมๆสักสี่ล้าน
ใช่
โอ้โห เป็นคนที่เครดิตดีมากเลยนะ
เป็นคนที่รวยไง
นะครับ แล้วก็ยังไงฮะ เราไปเป็นสมาชิกกองทุน
เป็นสมาชิกกองทุนแล้วก็จะได้จัดการหนี้ไงสมากองทุนได้ซื้อหนี้ของเจ๊จาก
อื ม อืม
จากของธนาคารกรุงไทยไปอยู่กองทุน
ครับ ครับ
แล้วก็จากที่เจ๊แบกภาระหนักมากที่จะต้องส่งกรุงไทยปีละแสนกว่าละนะ
อ่า ครับ อ่า
พอดีเจ๊ได้จัดการหนี้แล้วเจ๊ก็ ลืมตาอ้าปากได้ไงคือจากผ่อนหนักมากแล้วก็มาเป็นเบา
ครับ อืม คือไปโอนหนี้จากกรุงไทยมาเป็นของกองทุน
โอน มาเป็น ใช่
นะครับ กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเนี่ย
จ้ะ
แล้วเราก็ผ่อนชำระกับกองทุน
กองทุน
ก็กองทุนก็ ทั้งดอกเบี้ยทั้งเงินระยะในในการส่งก็คือเบาลง
เบาลง
ให้เราสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ล่ะ
อย่าลืมตาอ้าปากได้
ครับ เมื่อก่อนนี้ตื่นมาก็โอ้โห ดอกเท่าไหร่
ดอกดอกเท่าไหร่เนาะจะถักแบบเนี้ย
อืม สมาชิกท่านอื่นๆก็ด้วยเช่นเดียวกันหรือเปล่า
เช่นเดียวกันจ้ะ
อืม นะครับ แสดงว่าทางกองทุนนี้ก็ไปช่วยเหลือแต่ละรายเลยเลยงั้นนะ
แต่ละรายเป็นรายบุคคล
โอ้โห ยอดมาก
ยอดมากกองทุนยอดมากจริงๆ
เออ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเรื่องที่หลายๆคนตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ย ยิ้มถึงเป็นหนี้ก็ยังยิ้มได้
ยังยิ้มได้เพราะว่า
เออ
จากหนักเป็นเบาไงเพราะกองทุนช่วยไง
ครับ อืม นะฮะ แล้วตอนนี้เราก็
จ้ะ
ทำมาหากินได้สบายใจขึ้นละ
สบายสบาย
นะ
ลืมตาอ้าปากได้ก็ได้เงินจากที่จะต้องเอาไปใช้หนี้ก็เอามาทำกิจกรรมส่วนตัวคือมาอย่างเจ๊อะ
อืม ครับ อืม จ้ะ
อย่างเจ๊ก็เอามาเลี้ยงกบ
อ่า
เอามาเลี้ยงหอยมาเลี้ยงปลาแล้วก็มาทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เอาออกสู่ตลาดเพื่อจะนำกำไรอันนั้นมา
อืม มาใช้หนี้กองทุน
สะสมอ่าใช่
มีมีสมาชิกเราคุยคุยกันบ้างไหมบอกโอ้โหโอนนี่ไปกองทุนแล้วฉันก็ยังไม่ไหวอะไรเงี้ยมีไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยนะ เพราะว่ามันมันมันเบาตัวขึ้น
จ้ะ มันเบาตัว
อ๋อใช่ไหมทุกท่านอ๋อนะครับนี่แหละครับก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลนะครับอยากจะให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะเรื่องของการชำระหนี้
จ้ะ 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 ใช่
นะให้เราสามารถที่จะพยุงตัวแล้วก็ทำมาหากินได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
จ้ะ
ซึ่งซึ่งในเคสนี้เนี่ยเป็นการช่วยเหลือส่วนบุคคลแต่สมาชิกที่มาอยู่รวมๆกันเยอะเนี่ยกลายเป็นสังคมที่ดีของเกษตรเลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ตอนนี้ก็คือไม่ใช่เพียงแค่ต่างคนต่างได้รับการช่วยเหลือจากกองทุนเท่านั้นนะครับยังมีการรวมตัวกัน
รวมตัวกันทำมาหากิน
ทำมาหากินมากมากยิ่งขึ้น
ทำมาหากิน
อ่า
ทำมาหากินเพื่อจะเอา กำไรหรือเอาส่วนที่เหลือมาไว้ชำระหนี้
ครับ ครับนี่แหละครับก็คือเรื่องที่ดีที่ทางสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นยังไงติดตามข่าวนะครับแล้วก็หากมีความเดือดร้อน
จ้ะ
ยินดีให้ความช่วยเหลือครับ
ก็คือจากเริ่มจากสหกรณ์พยุหะ จากปีละสี่หมื่นกว่าถึงห้าหมื่นเนี่ยตอนนี้มันก็จะเหลือแค่สามหมื่นสามต่อปี มันก็สบายใจขึ้นจากนั้นเราก็บริหารเอาเงินส่วนนั้นน่ะเอามาทำเป็นส่วนต่างเลี้ยงจะเป็นเลี้ยงปลูกผักปลูกอีวุ่นปลูกอะไรอย่างเงี้ยได้
ก็หนูก็เป็นหนี้ สหกรณ์การเกษตรพยุหคีรีอยู่สองแสนสองแสนห้า อยู่สี่ห้าปี ตอนนี้ก็ไม่มีจะส่งนี่แหละก็เลยไปเข้ากองทุนฟื้นฟู ก็ได้ปรับหนี้ซื้อหนี้มาจากสหกรณ์มาอยู่กองทุน ก็สัญญาอยู่ที่ส่งที่ยี่สิบปี ปีละหมื่นห้า ก็ไม่มีดอก ก็ได้สบายใจขึ้นแล้วก็ไม่ต้องกังวล ก็สบายใจขึ้นได้มีเวลาได้ทำมาหากินแล้วก็ไม่ต้องเครียดละ จ้ะเอาดอกมาต่อทุนทำมาหากินต่อไปจ้ะ
ไอ้ไซส์เมื่อกี้นี้นี่ครึ่งโลนี่ใช้ระยะเวลาเลี้ยงนานไหมเจ๊ ประมาณ
อันนี้สี่เดือนเนี่ย
สี่เดือน
จ้ะ
สี่เดือน
อันนี้สี่เดือน
อ๋อ สองตัวโลเนี่ยนะสี่เดือน
จ้ะสี่เดือน
รับจากตัวลูกมันน้อยๆ
อาทิตย์หรือสิบกว่าวันมันก็เด้นออกมาเนี่ยหัวหน้าเนี่ยไข่เต็มเห็นไหมลูก
อันนี้เป็นไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับ นี่เขาเพาะเองนะ
เนี่ยลูก
เนื้อรสชาติมันจะ
กรอบหวานเอา
อันนี้เราเอาไปส่งหรือกินเอง
เอาไปส่ง
ส่งเหรอโลโลขายไปโลหรือไง
จ้ะ ไปส่งเป็นโลทางโน้นเขารับโลละร้อย
โลละร้อยเหมือนกัน
แต่เจ๊ซื้อสมาชิกก็เจ็ดสิบ
อ๋อนี่ครับมันก็เป็นใช้วงบ่อเลี้ยงนะ
ค่าน้ำมันค่าน้ำมันเจ๊สามสิบ